เห็นอะไรไหมคะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ พี้อีกดอกหนึ่ง พี้อีกดอกหนึ่ง นี่ นี่ ป๊าดติโท ป๊าด ถืกกินไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ อยู่หม่องนี่ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เพีย เจ็ดดอก สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พามาจอบเห็ดอีกแล้ว ไม่น่าเชื่อพ่อแม่พี่น้อง เห็นหนึ่งดอก สองดอก สามดอก แต่ว่าดอกหนึ่งน่ะ คือกันกับฮอยหยังกิ่งเพิ่นไว้แล้วพ่อแม่พี่น้องจ้า บ่เป็นหยังจ้า อุ้ย ตื่นเต้น บ่น่าเชื่อพ่อแม่พี่น้องจ้า นึกว่าลาวสิบ่ขึ้นแล้ว เพราะว่าฝนก็บ่ค่อยตกแล้ว แล้วก็มันแห้ง แล้วก็ย้านทากที่เฮาเหลือไว้ ย้านทากกินเบิด แต่ว่ามันเหลือเชื่อพ่อแม่พี่น้อง ใส่มันขึ้นใหม่เนี่ย ขึ้นทีหลัง มาเบิ่งกันเด้อจ้า ดอกงามๆ พ่อแม่พี่น้องจ้า กำลังแกงเลย จ้า พ่อแม่พี่น้อง มันเหลือเชื่อบ่ หมู่เจ้าว่าเนี่ย ปื้ย เห็ดเผิ้ง ผึ้งหวานหน้าร้อนนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้อง นี่เบิ่งดอกแรกเด้อ ดอกที่สองน่ะ จักว่าหัวเสียไปไส หัวเสียดอกที่สองน่ะ แต่ว่ามาดามขออนุญาตเฮ็ดแบบเก่าจั่งซี้เด้อ นี่ ตัดเพิ่นแล้วก็อันนี้ไว้เนาะพี่น้อง เอา ลาวสิได้ขึ้นมาให้เฮาได้เก็บอีกอะนะ นี่ ปิดไว้จั่งซี้ เนี่ย ป๊าด ดอกนี่ มาแต่ไสนี่ล่ะ หัวลาวไปไส หัวลาวเสียไปไส ฮอยใหม่ๆ เลยเด้อนี่ หัวเธอไปไหนล่ะ หัวหาย ไม่เป็นไร เอาได้ แล้วปิดแล้วนี่นะ มาเบิ่งอีกดอกนี่ นี่ ดอกนี่ก็คือกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าหมู่เจ้าบ่สังเกต หมู่เจ้าสิเห็นบ่เนี่ย เนี่ย ย่างเตะหัวเด้นี่ เนาะ คันบ่สังเกตนี่ย่างเสยหัวลาวเลยเด้นี่ ป๊าด ไม่น่าเชื่อ อุ้ย เหลือเชื่อจริงๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ดอกกำลังกินดอกใหญ่เลยเนาะเนี่ย เบิ่งติล่ะ อุ้ย สามดอก ดอกนั้นบ่มีหมวก เอา สุดยอดละเด้อ มาลุ้นมาหากันต่อเด้อพี่น้อง ได้ส่ำใดเอาส่ำนั่นละเนาะ ฟินคือเก่า อันนี้ต้องขอโทษขออภัย บ่เหลือถึงเฮาพ่อแม่พี่น้องจ้า ดอกนี้ถ้าเจ้าบ่เก็บเจ้าก็สิบ่ได้เก็บ เก็บโลดละเนาะ เก็บไปเลย นี่จั่งซี้ ถือเอาไว้ ตอนนี้อีกดอกหนึ่งจ้าพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ ตัดเอาจั่งซี้เลย ให้ลาวเหลือไว้เนาะ เกิดขึ้นมาใหม่เด้อปีหน้า นี่อีกฝูงหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดนี่ หึ นี่ เนี่ย เป็นตาเอาหรือว่าเป็นตาเหลือไว้เนี่ย เบิ่ง หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก เป็นตาเหลือไว้คักไหม เนาะ <coughs> เอาจั่งใดดีพ่อแม่พี่น้อง เป็นตาเหลือคักเนี่ย เนาะ นี่ดอกนี่ไหม โอ้ย เฮ็ดจั่งใดดี ขอตัดสินใจแป๊บหนึ่งเด้อ เห็นอะไรไหมคะพ่อแม่พี่น้อง ตัดสินใจจ่งไว้เด้อ เพื่อเฮาสิได้มาเก็บนะ เนาะ ให้ลาวใหญ่สิพอได้เบิ่งดอกงามๆ แหน่เนาะ พ่อแม่พี่น้องว่าจั่งใดคะเนาะ จ่งไว้ซะอันสามดอก สี่ดอก ห้าดอกนั่น นี่ ได้เก็บส่ำนี้ก็ฟินก็มีแฮงแล้วเด้ล่ะ เนี่ย โอ้ ได้ดอกใหญ่หลายดอกมื้อนี้ สุดยอด สุดยอดเลย นี่เห็นบ่ งามได้เนาะ บ่ได้มีแค่นั้น เห็นบ่นี่ คันเฮาจ่งไว้นี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่อีกดอกหนึ่งเป็นห้าดอกพี่น้อง นั่นน่ะ หวาย เลิศแท้ ดอกนี่ล่ะคะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ใหญ่อยู่เด้นี่ดอกนี่ เดี๋ยวมาลุ้นกัน เดี๋ยวค่อยไปตัดนะ นี่ โอ้ย บ่เหลือถึงเฮาถึงแมง โอ้ย เอาไว้นี่ละ ให้ลาวกินต่อไปซะ แมงเด้อจ้ะ แมง ของเจ้าว่าบ่ คันบ่สังเกตมันสิบ่ได้กิน นี่ดอกหนึ่ง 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 เห็นบ่ เมื่อกี้นี่นั่งตัดอยู่นี่ละดอกหนึ่ง พุ้นน่ะแนมไปอีกพุ้นดอกหนึ่ง พุ้นอีกดอกหนึ่ง พุ้นอีก ไอ้ยะ ข่อย เว้ย ถ้าบ่สังเกตบ่ได้กินก็ยังว่า โอ้ย ตายห่าแล้ว เกือบแม่นบ่ได้เห็ด เบิ่งติล่ะ นี่ โอ้ย ไข่โตเขาบ่ย่างเหยียบ ตัดอยู่นี่ล่ะเมื่อกี้ แต่ก็ตัดดอกใหญ่ๆน่ะแม่พี่น้อง เอ้ย มัน เนี่ย อ้า ติโท เกือบข่อย นะ หมานคือเก่า พอได้เล็มเนาะพี่น้องเนาะ พอได้พาพ่อแม่พี่น้องฟิน นี่ พอได้เล็ม พอได้ฟินจ้า ฟิน เล็กๆน้อยๆเนาะ สุดยอดอีหลีเลย นี่ ดอกนี้ก็สิจ่งไว้เด้อ เพราะว่าเฮาจ่งไว้หลายอยู่นะ ดอกน้อยๆเพิ่นน่ะนะ เฮาจ่งไว้หลาย นี่เบิ่งติล่ะ นี่ บ่สังเกต แพะ พวน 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 พวนน่ะ พี่น้อง มาอีกแล้วก็สิขึ้นเรื่อยๆอยู่ได้นี่ แพทวานเนาะ เกือบข่อย เกือบเจ้าบ่ได้เมือบ้านนำข่อยพุ้นตัวนี้ พี้อีกเด้อพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เนี่ย <coughs> โอ้ย หลายดอกอยู่เด้อ เก็บไปเก็บมาก็ได้หลาย เห็นบ่ นึกว่าสิบ่มีเห็ดได้เล็มพอได้ฟินคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย สุดยอดจ้ะ นี่ เห็ดเผิ้งหน้าร้อนของเรา อุ้ย สุดยอดอีหลีเลย ของแนมดีๆก็ยังปิดไป ย่างดีๆเด้อ บัดนี้มันสิเหยียบเรา พี้อีกดอกหนึ่ง เห็นบ่ เนี่ย ดอกเล็กๆน้อยๆ มื้อนั้นน่ะเอาอยู่นี่ล่ะหลายดอกอยู่ แต่ว่าเพชรคิดว่าลาวสิขึ้นอีกอยู่ดอก เพราะว่าดินมันยังซุ่มอยู่นะ ดินซุ่มอยู่ เพิ่นสิขึ้นมาให้เฮาได้เก็บเรื่อยๆอยู่ดอก คิดว่านะ แนมดีๆเนาะ มองดีๆจะมีรางวัลค่ะว่า น่ะ เห็นบ่ ได้หลายดอก สุดยอด เดี๋ยวหาอีกก่อนเด้อพี่น้องจ๋า ไหมพ่อแม่พี่น้อง มาดามบอกว่าต้องมองดีๆ มาเบิ่ง หมู่เจ้ามาเบิ่ง ป๊าดติโท ดอกเบิ่มเลย ถืกกินไปแล้ว โดนกินไปแล้ว นี่ หนึ่งดอก สองดอก นั่นน่ะ อีกกอหนึ่ง ป๊าดติโท แจ็คพอต มาดาม เออ มัน เดี๋ยวเจ้าสิของข่อยเฮ็ดหยัง เออ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกัน โอ้ พี้อีกดอกหนึ่ง พี้อีกดอกหนึ่ง นี่ นี่ ป๊าดติโท ป๊าด ถืกกินไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ อยู่หม่องนี่ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เพีย เจ็ดดอก ถ้าบ่สังเกตเฮาก็บ่ได้เห็นเด้ นี่ สีลาวคือใบไม้อีหลีพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอ้ พุ้นอีกดอกหนึ่ง ป๊าด เห็ดออกคัก เพียงแต่ว่าเฮาบ่เห็น นี่ มันสิเห็นได้จั่งใดล่ะเนี่ย มันอยู่นำใบไม้จั่งซี้เนาะ มันต้องสังเกตดีๆนะเนี่ย โอ้ย เอาบ่ได้ เหี่ยว เหี่ยว เหี่ยวแล้วจ้ะ เหี่ยว ดอกนี้เหี่ยวบ่ บ่เหี่ยว แต่อันนี้เหี่ยวเด้อนี่ เหี่ยว โลม ปัดติโท เบิ่งติล่ะ นี่ ดอกนี้ล่ะ อันนี้สิเอาได้บ่ เอาได้อยู่ดอกนี้ แทบสิบ่เหลือถึงข่อยเลยเนาะ ก็มาเกิดอยู่จั่งซี้ติเจ้าเนาะ ไม่น่าเชื่อนะคะ เบิ่งให้ชัดๆเด้อนี่ เห็ดเผิ้งหวานนี่ นี่ เห็ดเผิ้งหวานหน้าฮ้อนเนี่ย เพิ่นเป็นจั่งซี้ นี่ เป็นปุ่มเป็นโงนอยู่จั่งซี้ล่ะ เนี่ย เห็นบ่ นี่ เอ้ย สุดยอดเลยนะคะ เห็ดเผิ้งหวานหน้าร้อนจ้ะ เก็บเลยนะคะ นี่ <laughs> พุ้นนะ เฮ้ย ดอกแน่นดีคักจ้ะ เบิ่งดอกนี่เด้อ ดอกนี่โอเคเลยนี่ โอ้ย งาม งามอยู่ ดอกนี่แหม โอ้ย บ้านเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นนะ แต่ว่าถืกกินเกือบเบิดแล้ว แต่ก็เอาได้อยู่ นี่ เอาได้อยู่ ถ้ามาเมื่อวานนี่สิพอดีเนาะ บ่ได้มาละเมื่อวานนี่ อีกดอกหนึ่งเด้อ มันต้องสังเกตนะ ซ้ำบ่ได้กินกันยังวะ พี้ บ่ได้มีดอกเดียวเด้อพี้นะ เห็นบ่ ว้าย พี่น้อง เนี่ย เบิ่ง หนึ่งดอก สองดอก เพีย ดอกนี้สงสัยสิเละแล้ว เละ เอาบ่ได้ดอก ดอกเละคัก ดอกนี้เละมาก ดอกนี้ล่ะ ป๊าด พี่น้องเนาะ บ่น่าเชื่อเลย พุ้นน่ะ เบิ่งดอกลาวใหญ่ใหญ่ ดอกอวบ ขาวงามเด้อ ดอกเพิ่นน่ะ เนี่ย เห็นบ่ ตัดเอา สิได้มีเชื้อเกิดขึ้นมาอีก แนมซอยมาดามเด้อ ซอยกันหาเด้อพี่น้องเด้อ มันมีอีกบ่ นี่มันมาเกิดจั่งซี้ เฮาแนมยากเติบอยู่เนาะ เออ หมานแฮงหมาน จ้ะ อี เนี่ยได้หลายคือเก่า เห็นบ่ ฟินบ่ล่ะหมู่เจ้าว่า เอ้ย หมู่เจ้าเบิ่งติล่ะ นี่ เนี่ย ดอกเนี่ย สมบูรณ์แฮง ปัดติโท เนาะ คืองามแท้ล่ะ หึ ดอกเนี่ย ปัดติโท ฟินๆ เลยจ้ะ มาดเห็ดขึ้นออกหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ คันบ่ถืกทากกินเนี่ยเนาะ สังเกตเบิ่งดีๆ ข้างหลังแพทพ้ออีกสองดอก คันบ่แนมอีหลีบ่ได้กินเด้อนี่ อีกพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ เอ้ยยะ พุ้นน่ะอีกพี่น้องจ๋า ป๊าด เห็ดบักอย่างหลายดอกหนึ่งเนาะ เนี่ย แต่ว่าเละแล้วบ่เอาดอก เละคักเละแน่บ่เอาเด้อ สุดยอดอีหลีเนาะ เอาหาแนมดีๆ บัดนี้ มาดามบ่อยากเชื่อสายตาเจ้าของอีหลีพี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่ง นี่อีก เห็นบ่ เอ้ย มันต้องแนมคักๆ เอ้ย สุดยอดอีหลีเลยเห็ดนี่ ดูสิคะ เห็ดเผิ้งหวานของเรา นี่ อุ้ย สุดยอดเลยจ้ะ พู้นนะ โอ้ย ขาวจั๊วะ น่ากินมาก นี่อีก ตัดเอาจั่งซี้เลยเด้อ โอ้ อีหยังละแทงมาดาม เพีย เนื้อแน่นดีคักเนาะ สะพอทากเรามักละเบิ่งทีละ มิน่าละทากเขาชอบกินนะคะ เขาสวยอย่างนี้นี่เอง คงจะหวานเจี๊ยบแหละเนาะ บ่ได้เบิดซ้ำนี่เด้อ เดี๋ยว หมดแค่นี้จ้า นี่ไงคะ นี่ ดอกแบบสวยเลยจ้า โอ้ย แบบงามเลยพี่น้องจ้า นี่ เบิ่งทีละ ไอ้ยะ หมานสุดยอดเลย สุดยอดความหมานเลยจ้า นั่น เห็นบ่ นี่ แบ่งกันกินเฮา โอ้ย ฟินแฮง โอเค เป็นยังไงพี่น้อง สุดยอดความหมานความฟินเนาะ ว้าย สุดยอดอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ได้หลาย นี่ โอ้ บ่น่าเชื่อเนาะค่ะเนาะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ค่ะ มาบัดนี้ มาดามสิพาพ่อแม่พี่น้องตัดขาเด้อจ้ะเด้อ มาดูตัดเสร็จแล้วจะสวยแค่ไหนนะคะ อุ้ย ถือว่าประสบความสำเร็จได้นี่เนาะ นี่รอยทากเลียตัดออกไป นี่ก็แมงกินเนี่ย แมงกินฮอดไสน้อนี่เนาะ เอ้ย แมง เอาตัดออกซ้ำนั่นล่ะ นี่แมง <laughs> ไม่เป็นไร สุดยอดอีหลี เบิ่งดอกแล้ว เนื้อเพิ่นเนี่ยสิแน่นเด้อค่ะเด้อ เนื้อแน่นมากจ้ะพี่น้องจ๋า ตัดออกหลายเนี่ยเด้อ เฮาก็กินซ้ำที่มันเหลือให้เฮานั่นล่ะ เพราะว่าตัดออก ทากไว้ใจไม่ได้นะคะ พี่น้อง ตัดอย่าไปเสียดายนะคะ ตัดออก เพราะว่าทากเพิ่น ปากเพิ่นจะว่าไปกัดเห็ดพิษ กัดอะไรมาไม่รู้ ทางที่ดีเราก็ตัดออกเลยจ้ะ นี่ ให้มันเหลือเห็ดเยอะแยะ ไม่ต้องกลัวว่ามันสิได้หน่อยเนาะ อันยุงกัดมาดาม ยุงศักดิ์สิทธิ์ ยุงหลายหลาย เพีย ตัดไว้ในสวนหลังบ้านตะของนี่ล่ะ เอามาตัดหลังบ้าน แต่ว่าที่ฮากเพิ่นก็ยังอยู่เด้อ อยู่หม่องเก่าเพิ่นนั่นล่ะ โอ้ย อันนี้มันได้ก็เอา บ่ได้ก็บ่ต้องเอาเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย รู้สึกว่าจะเน่าแล้วเนี่ย หนอนเจาะ หนอนขึ้นไหมเพีย โอ้ บ่เป็นหยัง ปล่อยเชื้อลาวไว้อยู่นำนี่ล่ะ ทิ้งไว้นี่แหละ ขึ้นบ่ขึ้นก็ซ่าง แต่ว่าเดี๋ยวสิเอาเห็ดเผิ้งหวาน ดอกแก่ๆ มาแช่น้ำ คือพ่อแม่พี่น้องแนะนำอยู่เด้อ ปกติแพทเอามาหว่านอยู่ แต่ว่าบ่ได้แช่น้ำแช่หยังหั้นแหม เห็นมีพ่อแม่พี่น้องแนะนำมาว่าแช่น้ำแล้วมันสิขึ้นว่าซั่น เดี๋ยวลอง ต้องลอง ไม่ลองไม่รู้เนาะ อันนี้มันสิเหลือถึงเฮาบ่นี่ ตัดออกแล้วนี่ ทรงคือสิบ่เหลือแท้พี่น้อง เหลืออยู่หน่อยนึง เอาซ้ำเอาได้นั่นละนี่ ได้หลายดอกอยู่ เห็นว่าก็ได้ เห็นเห็ดแล้วมันแบบดีใจเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดา มันอยู่ในป่าลึกแบบนี้ ทาก ว่ามันอยู่ในป่าลึกบ่ลึกอะ ทากเราก็กินคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า ตัดม่วนๆ เด้อ ตัดเห็ดนี่ฟินแฮง เป็นไอ้สิ่งที่ชื่นชอบมากเลย การตัดขาเห็ดเนี่ย เขาสนุกสนานแบบว่ามันฝานคมมีดดีคัก ก็เลิศก็หยังเนาะ ตัดออกแล้วเนี่ย ได้หลายดอกอยู่เด้อ อุ้ย ภูมิใจสุดๆ เลยที่เจ้าของมีเห็ดแบบว่าเก็บเนาะ ภูมิใจมาก เหลือดอกน้อยไว้ก็หลายดอกอยู่ มันสิขึ้นมาอีกอยู่ดอกหม่องป่าเนี่ย ที่แพทไปเจอรั่วๆ เนี่ย ไอ้ในป่าน่ะเนาะ ในที่ว่าแพทว่าต้องสังเกตดีๆ อ่ะ มันต้องขึ้นมาอีกพี่น้อง เชื่อแพทบ่ เดี๋ยวเฮาต้องเจอแจ็คพอตสักมื้อละ ถ้าเบิ่งเฮาต้องเจอแบบตั้งโกโจดเกตเจด เป็นปุ่มเป็นโงนเนาะ คือสิงามคัก เลาะหลังบ้านอีกแล้วจ้า พอได้กินนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ได้แจกใครเด้อ เพราะว่ามันมีน้อย <laughs> นี่ นี่ เห็ดยังบ่ออกหลาย ออกแต่พอกินเนาะ แค่มาดามได้กินน่ะนะ ตัดออกไปเลยอย่างเงี้ย ไม่ต้องเสียดาย ยุงกัดแทงเข้าไปในกางเกงพุ้นก็ยังวะ แทงเข้าไปเลย ยุงก็ได้ อู้ แทง นี่ โอ้ อันนี้หนอนบ่เป็นหยัง ตัดออกอีก เดี๋ยวไม่ได้กิน หนอนเล็กๆน้อยๆบ่เป็นหยังดอกยังอ่อนๆอยู่ ถ้าเฒ่าคือดอกนั่นที่ถิ่มไปน่ะ บ่เป็นหยังดอก อันนี้มันคงจะหวานน่าดู เสี้ยนดินน่ะพี่น้อง กินคัก กินคัก โอ้ย คันยุงกัดตูด <laughs> ยุงกัดตูด บ่พี่น้อง ได้หลายเด้นั่น บ่แม่นน้อยๆเด้นั่น แกงได้หม้อใหญ่อยู่เด้นั่น นี่ นี่ ดอกนั่นจักหัวเสียไปไส <laughs> นี่แหม หัวลาวจักเสียไปไส แต่ว่าทางคันคนบ่ฮู้จักเห็ดกะอย่าเอาเด้อ เห็นแต่ขาจั่งซี้ เผื่อมันเป็นขาเห็ดอื่น แต่นี่มาดามมั่นใจฮู้อยู่ แนะนำสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มือใหม่เนาะ ถ้าไม่มั่นใจ ถ้าเห็นอย่างนี้ก็อย่าไปเอาเด้อ อันนี้มาดามฮู้อยู่ว่าเป็นเห็ดเผิ้งหวานจ้ะ เพราะว่าเผื่อมันเป็นเห็ดอื่น พ่อแม่พี่น้อง อันมือใหม่อะนะ มันบ่เห็นหัวน่ะแหม แต่มาดามน่ะฮู้อยู่ว่าเป็นเห็ดเผิ้งหวานจ้ะ ถ้าไม่มั่นใจ ทุกเห็ดละ บ่แม่นแค่เห็ดเผิ้งหวาน แต่ส่วนมากที่เก็บมาดามก็บ่ได้เก็บเห็ดอื่น เก็บเห็ดเผิ้งเลือด เห็ดเผิ้งหวาน แล้วก็เห็ดกอ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดมันปู เห็ดนางรม แล้วก็เห็ดดำที่เขาเอิ้น ทัดคันทะ ทัดคันตะเล่นน่ะแหมพี่น้อง แค่นั้นล่ะ อันเห็ดอื่นก็บ่ค่อยได้เก็บดอก นี่หนอนกินแล้วเห็นบ่นะ เฮ้ย หนอนกิน ตัดไปตัดมาบ่เหลือถึงตะของ เอาส่ำนี่ล่ะจ้ะ มาดามเดี๋ยวเจ้าบ่เหลือกินนะ เพราะว่าให้ศึกษาดูให้ดีก่อนเด้อพี่น้องจ๋า อันตรายถึงชีวิตนะจ๊ะ อย่าเอาชีวิตมาเสี่ยงกับเห็ดเด้อ ศึกษาดูให้ดีก่อน สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มาอยู่ต่างประเทศใหม่ๆเนาะ อยากเก็บเห็ด เห็นพ่อแม่พี่น้องชาวไทย หรือว่าชาวต่างชาติ แต่ว่าประเทศใดแน่ๆ แล้วประเทศใดก็เก็บเห็ดทั้งนั้นแหละเนาะ เห็นเพิ่นเก็บก็เก็บตามได้อยู่ แต่ว่าต้องศึกษาดูให้ดีก่อน แต่ละประเทศแต่ละพื้นที่เห็ดไม่เหมือนกันเนาะ แม่นเห็ดแท้ เห็ดบ้านเฮากับเห็ดอยู่นี่หังแตกต่างกันเด้อพี่น้อง เอาแบบอย่างกันแบบว่าสิมาอันนี้กันบ่ได้เลยแหละ มาเทียบเป็นตัวอย่างกันบ่ได้ มันแตกต่าง คนละพื้นที่ คนละดิน คนละอันนี้ ศึกษาเบิ่งให้ดี อันตราย เพราะว่าเห็ดอันตรายถึงชีวิตเลยแหละ เห็ดพิษนะเนาะ กินเห็ดแล้วตาย เห็ดพิษ เห็ดถ้ากินได้มีประโยชน์เนาะ เห็ดมีประโยชน์มากมายมหาศาล มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ว่าถ้ากินเห็ดพิษก็พิษถึงตายได้ ที่สุดเราก็หมาน วันนี้ก็เป็นอีกวันที่หมานเด้อจ้ะเด้อ เก็บหม่องเก่านั่นล่ะพี่น้อง บ่ได้ไปเก็บไส ป่าเก่าป่าเดิม หลังบ้านมาดามนี่แหละ ขุมทรัพย์หลังบ้านข้อยนี่แหละนะ ป่าขุมทรัพย์ก็มีออกมาให้เรื่อยๆ เบิดแล้วพี่น้อง มานับกันได้จักดอก สอง สี่ หก แปด 10 13 14 15 15 ดอก 16 17 18 20 24 ดอก ปัดติโท ได้ 24 ดอก อันนี้เอาไว้ให้ทากมาดามมากินเนี่ย เอาไว้จั่งซี้ละเนี่ย นี่ เดี๋ยวทากมากินเนี่ยพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง หมานหมานไป คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะคะ ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM เด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ Enjoy Lifestyle in Denmark เด้อค่ะเด้อ แล้วก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้าไปติดตาม MADAM HED MUSHROOM แฟนเพจนำ ไปแล้วจ้ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายค่ะ